เกม King Crab ไปเล่น ไปเล่น ปูสีกีฬา นี่ดีกว่า เฮ้ยมีจระเข้ด้วยเหรอเฮ้ยไอ้เข้ โหดราชา เริ่มไปเลยเอ้ย โว้วแม่งตัวยังใหญ่กูไปแล้ว ตาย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 อีอีอี นี่แน่ ไอ้เคไอ้เคไอ้เคเอาไงกูเอาไงเอาไง ตีเจ็บมาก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 เหยียดเข้าที่สิบสี่สิบสี่ตายซะนี่จระเข้มาดิ ไม่น่าอะไรไดโนเสาร์คืออะไร โอ้กลายเป็นไดโนเสาร์แล้ว เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดอีตายซะ อีอีกุ้งกุ้งคือฟิชอี ขวดแก้วอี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 ปูขวดแก้วไอไอปูกระดองกระดองกระดอ ปูกล้ามโต ปูกล้ามโตโต ปูกล้ามโตโต อย่าลุงกูอย่า ไปแล้ว ปูมีปืนด้วยเว้ย ไอปูจิ๋วมาดิตายตายตาย กล่องกล่อง ได้เลยไม่มีไม่มีปืนเลยตายซะเอาดาบไว้กูกูดาบแรงดาบแรงก็ดาบแรงก็อี ขวดขวดขวด อืมใช้ขวดตบแม่งตบให้มันตันแข็งแกร่งกว่ามึงแข็งแกร่งกูแข็งแกร่งกว่ากูแข็งแกร่งกว่ากูแข็งแกร่งกว่าอืออือ กูแข็งแกร่งกว่ากูกูอยู่สูงสุด กินกินกิน เอ้ยโดนดูดแบง อะไรวะน่ะ skill ปูไปด้วยทำไมปูมันโหดร้ายจังวะ ตาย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  ไม่ไม่ไม่ไปแล้ววิ ปูกล้ามยาว ปูกล้ามยาวยาว กูตายกูโดนบอดตีตาย สวัสดีจ้าไปแล้ว ตีก็โอ้ยมันแรงมันเจ็บมาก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  จระเข้เออจระเข้ จระเข้จระเข้ตายซะ โอ้โดนลุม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 ไปแล้วไป ไม่ของกูของกู เฮ้ยโลกับตันกับตันเต่ากับตันเต่าไปแล้วอือ อุ้ย กุ้ง อาร์ พี จี โอ้เจ็บโอ้ เค้กปู โอ้แตกไป เฮ้ยกระดูก เก็บกระดูก มานี่ เฮ้ยกุญแจ เอากุญแจตบแม่งเลยตบแรงดีด้วยตบแรงแรงโอ้โอ้เจ้า เจ้า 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 จ้า นกตะนวลตายละจ้าจ้า กระดูกโอ้ยโอ้ยไอ้เคตกโอ้ยไอ้เคจัดไอ้เคจัดกูเจ็บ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  เจ็บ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 อย่ายุ่งกูดีวะ ตัวละเข้ตัวใหญ่ดีกว่าไม่ตัวเล็กไปแล้วเฮ้ย ไปดูพิเศษบ้างดีกว่าปะได้โหมดพิเศษ โหมดพิเศษ กี่พวกตัวเล็กๆก่อนก็ได้ เปลี่ยน โอ้ยกัดกูทำไม กัดกูทำไมสองกล่องกล่องกล่อง โอ้ได้ด่าแล้วก็โลกูเป็นกัปตันปู ไอแอมเป็นกัปตันปู เตา อืมอืมอืมเตาอืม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  โอ้ยมันแรงกว่า อ้าวมันไม่ตายวะ ของกูไม่เงยของกูไปแล้ว อืมไม่เงยมันขโมยของกูไปต่อหน้าต่อตา โอ้โหตบช้าจังวะโอ้ โอ้ยโอ้แขนยาวโอ้แขนยาวโอ้แขนยาวโอ้ปูแขนโอ้ โอ้ปู มันตัวที่อะไรวะเนี่ยกูเป็นกุ้ง กูเป็นแค่กุ้งจะยุ่งกับปูได้ไหม แค่กุ้งนี่แน่ ซับมันเออ ซับปูหุ่นยนต์ปูหุ่นยนต์ตายซะ มึงไปไหน กูแดบกันนะกูแดบกันนะ อืมใจแข็งอืมสโลมันใส่ skill กูอ่ะกูมี skill อ่ะกูมี skill อ่ะ อืมแช่แข็งมัน อ้า จ้า กินนั่นแหละ นั่นแหละเออ จะอยู่กู สิ้นสุดเกม อันนี้คือโหมดไหนผู้เล่นค่ายเขาว่าไง แบบไม่มีใครตีกันอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม โอ้โอ้เหี้ย โอ้ยอยู่ในน้ำเหรอเนี่ยโอ้ยเราอยู่ในทะเล เฮ้ย วัด โลกกัปตัน มือกวาดมือกวาดมือกวาดกวาดตกน้ำกวาดตกน้ำ กัปตันปู อืมอืม โอเคตีกันไม่ได้จริงด้วย เฮีย กัปตันกัปตันปูกัปตันปูตรงปูอัด ปูใหญ่ใหญ่ ของกูนี่แหละ ตายซะเจ้าปู ไปหอย หอยมีชีวิต หอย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 นี่เนี่ยหอย โอ้ยกัดกูเรื่องอะไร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  เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะ กูมีไม้เบสบอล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  ไม้เบสบอลไม้เบสบอลไม้เบสบอล ไม้เบสบอลไม้เบสบอลไม้เบสบอล ไม้เบสบอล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  ตบตบไม้เบสบอลไม้เบสบอล ตบตบตบด้วยกล้ามปูอสุพลังของกู กูมีปืนกล แช่แข็ง แข็งแล้วปืนกลไปให้กูดิ เออโอ้กูรวมว้ายขี้ขวาไม่ติด เอาไงวะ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  เอาไงวะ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  ไปแล้ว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 จะตายจะตายจะตาย อืมของฟรีของฟรีของฟรีโอ้ซอสเหนียวโอ้ซอสหนืดโอ้ซอสหนืด เอาไงวะเอาไงวะหนืดแล้วไงวะ เอาตีกล่องเฉยเลยตีกล่องเฉยเลยตายซะ อืมอืมอืมตบมันตบมันกูกำใหญ่ กูกำเล็ก ปืน ของรักของข้า อย่ามาแย่งอ่ะมันแย่งกูหมดเลยแย่พวกมึงนี่ เอามาให้กูโอ้ปูทอร์นาโด โอ้ปูทอร์นาโดนี่อะไรเนี่ยปิงเหรอ แช่แข็ง นี่คือตัวอะไรวะเนี่ยเต็มหมดเลย ปลิง ใช้ปืนยิงกูใช้ปืนยิงกูใช้ปืนยิงกู อุ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี แรงกว่า อาร์ พี จี เอ้ยแช่แข็งไม่ติดอ้า พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ลาก่อน นี่